นี่ไงครับ bet เจ็ดสิบห้าเข้าโบนัสครับ bet เจ็ดสิบห้าเข้าโบนัส เออ bet เจ็ดสิบห้าเข้าโบนัสครับอย่างเดือดเลยครับวันนี้ Roma อย่างเดือดเลยนะวันนี้ Roma อย่างเดือดเลยนะครับอ่ะดาบคู่ไปครับรอบแรกเลยปั๊บโอ้โหโดนด้วย ดาบคู่รอบแรกโดนไปนะครับผมพันห้าครับ โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทั้งหลายนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเกม Roma นะครับและพร้อมกับ วิธีการเอาชนะเกมสล็อตนะครับผมค่าย Joker เป็นเกม Roma นะครับหรือว่าเกมที่ใครหลายคนรู้จักกันก็คือเกมฟันสิงโตกันนั่นเองครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปกันเลยครับ สวยงามครับองุ่นมาครับองุ่นมาเปิด bet แรกก็องุ่นมาเลยนะครับสวยงามมาก อ่ามาดูนะครับว่าวันนี้ผมจะตายแล้วผมจะรอดนะครับมาดูนะสามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้ครับว่าหรือว่าเดากันเล่นๆนะเออเดากันเล่นๆนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะตายหรือว่าจะรอดนะครับสามารถเดากันเล่นๆได้ครับโอ้โหสิงโตมาว่ะ สิงโตมาสีหน้าเขาแบบสวยงามนะ อ่าไม่มีอะไรต่อครับไม่มีอะไรต่อแล้วนะ โอเคครับโอเค อ่าสำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่าที่นี่ของผมในการเล่นสล็อตคืออะไรนะครับ อ่าผมจะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับไว้เพื่อบอกนะครับว่าวันนี้สล็อตตัวนี้ครับกำลังแตกดีแตกจริงแตกหนักนะครับอ่า ทำไมคุณถึงรู้หรือว่าคนในกลุ่มถึงรู้นะครับอ่าโลมาสวยงามครับ เพราะว่า เออคนในกลุ่มเนี่ยเขาก็ได้ไปเล่นมาเหมือนกันนะครับอ่าถ้าสมมติว่าวันนี้เจอตัวที่แตกดีแตกจริงแตกหนักเขาก็จะมาบอกนะครับแต่ถ้าวันไหนที่ไม่เจอก็จะเงียบกันไปนะครับผมอ่าโบนัสเข้าเฉยเลยครับโบนัสเข้าเฉยเลยนะ อ่าเปิด auto แล้วโบนัสเข้าเฉยเลยนะครับผมอ่าสวยงามครับใช่ครับ อ่าอย่างวันนี้นะผมว่า Roma แม่งแตกหนักแน่ๆนะ ไอ้เหี้ยเปิดมาก็โล่เลยครับผมอ่ะโล่เลยไม่เป็นไรครับได้มาสี่สิบห้าบาทอยู่นะอ่ะผมเชื่อต้องมาตรงกลางนะครับเชื่อว่าต้องมาตรงกลางนะอ่ะไอ้เหี้ยโดนโล่อีกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะโล่สองอันครับผมโล่สองอันครับ อ่ะซ้ายไปอันซ้ายไป อันซ้ายไปเออดาบคู่ครับโดนปั๊บโอ้โหสวยงามครับโดนจริงนะได้มาสามร้อยครับ mega win ครับผม mega win นะ อ่ะอย่างนี้ผมว่ามันเริ่มแตกครับมันเริ่มแตกแล้วนะ อ่ะโดนดาบไปโอ้โหหลบได้วะ อ่าสมมติว่ามันเริ่มแตกแบบนี้นะครับผมจะไปบอกคนในกลุ่มนะครับอ่ะให้พวกคุณเนี่ยตามมาเล่นกันเวลานี้ตอนนี้นะครับผมอ่ะ ว่ามันแตกดีแตกจริงแตกหนักนะครับ อ่าเพราะว่าเกมสล็อตเนี่ยมันมีหลายค่ายหลายแนวนะครับผมอ่ะและมันมีหลายเกมคุณแทบจะไม่รู้เลยครับว่าวันนี้ตัวนี้หรือว่าตัวไหนเนี่ยมันจะแตกหนักนะครับ อ่าแล้วผมแนะนำอีกอย่างนึงครับให้คุณเล่นเวลาที่มีคนเล่นน้อยๆนะครับไม่ใช่ว่าคุณไปเล่นตอนที่มันกำลังแหลกๆแล้วก็คนเล่นเยอะๆนะครับเพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่มันดูดเงินคุณมากที่สุดนะครับอ่ะองุ่นมาสวยงามครับอีก combo หนึ่งอีก combo หนึ่งไปไม่มาเขาไม่มาไม่มานะ <coughs> เพราะว่าช่วงที่คนเล่นน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้คุณโอ้โห จัดไปสามร้อยสามสิบห้าครับผมอ่าสวยงามครับมองแทบไม่ทันกันเลยนะ มองแทบไม่ทันกันเลยนะครับ อ่ามาบอกกันต่อครับทำไมผมถึงแนะนำให้เล่นช่วงที่คนเล่นน้อยๆนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นน่ะจะเป็นช่วงที่มีการแจกมากที่สุดนะครับอ่าหรือว่ามันก็แจกกันอยู่แล้วตลอดแหละครับเพียงแค่ว่าคุณต้องมาให้ตรงเวลาของมันที่มันแจกนะครับผมอ่า อ่าแล้วอย่างสมมติว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบเล่นสล็อตใช่ไหมครับแล้วผมจะรู้ไหมครับว่าเวลาไหนมันจะแตกหนักแตกจริงใช่ไหมครับผมแทบจะไม่รู้เลยนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นผมจึงมีกลุ่มไว้นะครับเพื่อไว้แบบว่าให้คนมาบอกครับว่าเวลานี้เนี่ยมันกำลังแตกหนักนะครับ อ่าแล้วคุณไม่ต้องไปเสียเวลาในการลองเล่นเองครับหรือว่าเสียเงินในการลองเล่นเองนะ อ่ะแต่ถ้าคุณอยากจะเสียก็แล้วแต่เรื่องของคุณนะครับอันนั้นมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณนะครับมันเป็นเงินของคุณมันเป็น เออเขาเรียกว่ารายได้ของคุณคุณจะ อะไรมันก็อยู่ที่สิทธิ์ของคุณครับเราไม่ได้ไปบังคับหรือว่าเราไม่ได้ไปห้ามคุณนะอ่ะ <coughs> ตอนนี้ก็เพิ่มเบ็ดมาที่สี่สิบห้าบาทกันแล้วนะครับ อ่าไปครับไป <coughs> อ่าสวยงามครับโล่โหโล่เต็มหน้าแต่ไม่ไม่แตกว่ะ อ่าหกสิบนะครับหกสิบแล้วนะเออตอนนี้เพิ่มเบ็ดที่หกสิบนะครับวันดูกันนะครับว่า วันนี้จะเกลือหรือว่าเราจะได้กำไรกันนะครับผมอ่ะสามารถเดากันได้และคอมเมนต์บอกผมได้เลยใต้คลิปนี้นะครับว่าผมจะรอดหรือไม่รอดครับเมื่อคุณดูไปถึงตอนนี้แล้วนะครับอ่ะคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับว่าผมจะรอดหรือว่าจะไม่รอดครับอ่ะ จัดไปหนึ่งร้อยครับผมรอบนี้ จัดไปครับผมจัดไปนะ อ่ะสวยงามครับตัดไป อ่าเจการมาต่อนะครับขอดาบครับขอดาบ อ่าไม่เป็นไรครับองุ่นได้อยู่นะองุ่นได้อยู่นะขอองุ่นครับโอ้โหไม่มาว่ะ วันนี้ เออวันนี้ free game ไม่ค่อยมานะครับ free spin ไม่ค่อยมาเลยอ่า bet ไปที่ร้อยห้าสิบเลยดีกว่านะครับ อ่าใจร้อนนะครับ bet ไปที่ร้อยห้าสิบกันเลยดีกว่านะอ่ะมาดูกันนะครับ bet หนักจะรอดหรือว่าจะตายนะ อ่า bet หนักจะรอดหรือว่าจะตายนะครับโอ้ยสวยงามครับสวยงามดอกนี้สวยงาม อ่าสวยงามครับแดกมาเก้าแล้วครับผมแดกมาเก้าร้อยเลยนะ อ่ะฟันมาเก้าร้อยนะครับผมอ่าลด bet เลยครับลด bet เลยครับจังหวะนี้ลด bet เลยนะ โอ้โหหน้าโล่สวยมากเลยครับ อ่ะสวยงามครับโล่ต่อครับแจกันมาต่อแน่นอนนะแจกันมาต่อแน่นอนครับ อ่ะขอ free game ครับผมไม่มาวะ โอ้โหถ้าตรงกลางตรงกลางนี้นะ มงกุฎลงนะบอกเลยรวยเย็ดแม่ อ่ะไปกันต่อครับไปกันต่อนะกินไปร้อยยี่สิบครับรอบนี้ อ่ะผมขอ auto ไปเลยดีกว่าครับโอ้โหมงกุฎไปครับมงกุฎไปสี่อันเลยนะครับอ่ะ มองกันแทบไม่ทันเลยครับใครที่มองไม่ทันก็ย้อนไปดูกันได้นะ ย้อนไปดูกันได้นะครับอ่ะผมก็มองไม่ทันเหมือนกันนะครับอ่ะสวยงามครับตัดไปครับตัดไป สวยงามวันนี้แม่งแตกดีจริงๆว่ะอ่ะโอ้โหนี่ไงครับ bet เจ็ดสิบห้าเข้าโบนัสครับ bet เจ็ดสิบห้าเข้าโบนัส เออ bet เจ็ดสิบห้าเข้าโบนัสครับอย่างเดือดเลยครับวันนี้ Roma อย่างเดือดเลยนะวันนี้ Roma อย่างเดือดเลยนะครับอ่ะดาบคู่ไปครับรอบแรกเลยปั๊บโอ้โหโดนด้วย ดาบคู่รอบแรกโดนไปนะครับผมพันห้าครับเออโดนดาบคู่ไปรอบแรกก็พันห้านะผมอ่ะโอ้โหโดนสวนด้วยว่ะ อ่ะไปครับไปตรงกลางครับโอ้โหดาบอยู่ด้านข้างหมดเลย ดาบอยู่ด้านข้างหมดเลยนะอ่ะไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อครับไปต่อที่ด้านซ้ายครับผมอ่ะโดนโล่ต่อ อ่ะหมดเลยครับหมดเลยนะไม่เป็นไรนะครับ bet เจ็ดสิบห้าได้มา สองพันเลยครับ bet เจ็ดสิบห้าได้มา สองพันนะ อ่ะเข้าสิงโตสองรอบแล้วครับผมวันนี้วันนี้เราเข้าสิงโตไปสองรอบแล้วนะครับอ่ะ ตอนนี้กำไรไปที่ สี่พัน แล้วครับอ่ะเราไม่หยุดนะครับไปกันต่อครับอ่ะวันนี้มีความโลภเหมือนแบบว่ามันจะแตกมาอีกนะครับอ่ะผมรู้สึกว่ามันจะแตกมาอีกนะผมขอไปต่อนะครับขอยังไม่หยุดนะ เพราะว่ามันเหมือนมันกำลังแจกนะครับมันยังไม่ดูนะครับมันจะมีช่วงเวลาบอกคุณว่าช่วงเวลาไหนมันจะดูนะครับอ่ะถ้าสมมติว่าคุณสัมผัสได้ว่ามันดูดเนี่ยให้คุณหยุดทันทีเลยนะครับให้คุณหยุดเล่นทันทีเลยนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะหมดก่อนได้อีกนะครับผมอ่ะ ปัญหาที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเล่นสล็อตแล้ว <coughs> ไม่ได้กันนะครับหรือว่าเล่นยังไงก็แบบ ยังไงก็ขาดทุนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคุณโลภครับ คุณได้แล้วคุณไม่หยุด อ่าอย่างเช่นว่าผมขอแบบว่าอ่าสักวันนี้ผมได้กำไรมาเท่าตัวฝากสามร้อยได้มาสามร้อยอ่ะกูหยุดแล้ว อ่ะแค่นี้ผมก็พอใจแล้วใช่ไหมครับวันนี้อ่ะแล้วค่อยมาต่อวันพรุ่งนี้เอาทุนเก่ามาทำต่อวันพรุ่งนี้ก็ทุนเก่าเป็นหกร้อยพรุ่งนี้ก็เล่นไปพันสองอ่ะกูหยุดละวันนี้เออ อย่างที่สองเลยนะครับ เออคือการเดินเงินนะครับหรือว่าการปรับ bet นะครับให้แบบว่าแม่นยำนั่นเองนะครับผมอ่ะ ไม่ใช่ว่าคุณจะปรับไปเรื่อยๆนะครับหรือว่า สมมติว่าช่วงเวลาเนี้ยมันกำลังแตกแล้วใช่ไหมครับแล้วคุณจะเพิ่ม bet ไปอีก bet หนักกว่าเดิมไปอีกเรื่อยๆเนี่ยคุณจะแทบมีสิทธิ์ได้ big big win หรือว่า mega win เนี่ยน้อยมากเลยนะครับอ่าเพราะว่ามันเคยแตกมาก่อนแล้วครับเพราะฉะนั้นมันจะดูดคุณครับและมันจะให้คืนทีหลังนะอ่าแต่คุณอาจจะหมดก่อนก็ได้นะครับในตอนนั้นนะครับผมอ่า อ่าตอนนี้ผมว่าผมเริ่มโดนดูดแล้วครับผมก็เลยขอออกเกมแล้วเข้าใหม่สักครู่นะครับอ่า ผมว่ามันเริ่มดูดนะครับเลยขอออกเกมเข้าใหม่นะปิดไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบกันเลยนะครับและไปกันต่อที่เทอร์โบเลยครับผมอ่ะ ไปครับไป ตอนนี้เราก็เหลือ สองพัน แล้วครับผมอ่ะ อย่างที่สองแล้วใช่ไหมครับอย่างที่สองใช่ไหมอ่ะต่อไปอย่างที่สามนะครับคือสติครับสติสำคัญมากที่สุดในการเล่นคาสิโนทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับถ้าคุณไม่มีสติหรือว่าสติแตกสติหลุดเนี่ยแน่นอนเลยครับว่าคุณเจ๊งแน่นอนนะครับผมรับประกันได้เลยนะครับตรงนี้เลยนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับโอเคครับโอเคมาดูครับว่าวันนี้ผมจะ ทำรายได้จากสล็อตออนไลน์ไปเท่าไหร่ครับตอนนี้แม่งเหลือ สองพัน แล้วอ่ะโดนดูดแล้วครับผมอ่ะ ถ้าช่วงนี้เริ่มโดนดูดแล้วครับอ่ะโล่มาอยู่นะโล่มาอยู่นะ อ่าช่วงนี้ผมว่ามันเริ่มดูดแล้วใช่ไหมครับถ้าเป็นผมผมจะ ขอตามทุนที่ผมได้ตะกี้มาอีกนิดนึงนะครับและผมจะเลิกนะครับผมอ่ะ แต่ผมว่ามันเข้า free game อีกอะอ่ะ ผมว่ามันต้องแตกอะเข้า free game bet ร้อยห้าสิบอะครับอ่ะเข้า free game bet ร้อยห้าสิบเลยนะ อ่ะสวยงามครับแจกันครับสวยงาม อ่ะดาบมาครับดาบมานะ อ่ะมีอะไรจะมาต่อไหมไม่มีแล้วครับผมอ่ะ เจ็ดร้อยไปครับเจ็ดร้อยไปแล้วนะครับเจ็ดร้อยไปแล้วนะ อ่ะหมดครับหมดนะ อ่าไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เรามี สองพันแปดร้อย แล้วครับไปกันต่อเลยครับไปกันต่อนะ อ่าโลไปครับโลไปห้าอันครับผมดาบต่อครับดาบต่อครับจังหวะนี้ อ่ะลงมาดาบต่อองุ่นต่อขอแจกันครับแจกันก็ได้แจกันอีกแล้วครับผมอ่ะเข้า free game ดีจริงๆเลยครับ อ่ะทำไม ทำไมผมถึงออกแล้วเข้าใหม่ใช่ไหมครับหลังอย่างที่ใครหลายคนกำลังสงสัยนะครับผมว่าทำไมตะกี้ผมถึงเข้าแล้วออกใหม่นะครับเพราะว่ามันเริ่มไม่แตกแล้วนะครับผมผมก็เลยเข้าเกมและออกใหม่นะครับผมอ่ะเออสลับกันนะครับออกแล้วก็เข้าใหม่นะครับอ่าแล้วก็มา bet เท่าเดิมครับโอ้โหแตกไปพันเจ็ดว่ะ เออ แล้วก็เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าหมดรอบแล้วหมดโควต้าของมันในรอบนั้นแล้วครับมันก็เลยจะไม่แจกนะครับผมอ่ะเราก็เลยต้องทำการเข้าแล้วก็ออกใหม่นะครับอันนี้คือเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับคุณจะเชื่อหรือว่าคุณจะไม่เชื่อมันก็เรื่องของคุณนะครับอ่ะผมไม่ได้ไปบังคับให้คุณมาเชื่อผมหรือว่าทำตามผมนะครับว่าถ้ามันไม่แตกแล้วเนี่ยให้คุณเนี่ยเข้าแล้วออกใหม่นะครับอ่ะผมไม่ได้บังคับคุณนะครับอ่ะ แต่นี่คือความเชื่อของผมนะ อ่ะตอนนี้ผมกำไรที่ หกพัน แล้วอ่ะตัดไปสวยงามครับโลห้าอันนะไปกันต่อที่องุ่นครับผมอ่ะ ไม่มีอะไรต่อแล้วนะ มาได้มาแปดร้อยครับได้มาแปดร้อยนะ อ่ะสวยงามครับสวยงาม <coughs> ส่วนใครครับที่ดูถึงตอนนี้แล้วยังไม่รู้ว่าอยากเข้ากลุ่มหรือต้องทำยังไงนะครับสามารถทักไลน์ที่ผมได้แปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อ่ะสามารถทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการดึงเข้ากลุ่มให้ฟรีนะครับผมอ่ะ สวยงามครับได้มาหนึ่งร้อยเลยนะได้มาหนึ่งร้อยแล้วครับแต่ก็ยังขาดทุนเราอยู่ดีนะครับอ่ะขอองุ่นครับองุ่นไม่มาครับผมมาไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ง้อเออ โอ้โห องุ่นมาผิดแถวไปหน่อยวะ เสียดายนะครับเสียดาย อ่ะสวยงามครับสวยงาม องุ่นต่อครับองุ่นต่อขอดาบโล่ครับโอ้โหไม่มีอะไรมาครับหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมอ่ะ ไปกันต่อครับไปกันต่อนะ อ่าสวยงามครับหน้าคนนะครับหน้าคนตะกี้กินไปสองร้อยนะครับหน้าคนกินไปสองร้อยนะครับอ่ะ ไปกันต่อครับไปกันต่อ bet เราสุดแค่นี้นะครับ bet เราสุดได้แค่ร้อยห้าสิบนะครับถ้ามันมีต่อผมก็อยากจะไปต่ออยู่นะครับแต่พอดีว่า bet ผมสุดได้แค่ร้อยห้าสิบนะครับเนื่องจากว่าผมเล่นใน ผ่านเว็บไซต์ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ แต่ถ้าเป็นในแอปนะครับ มันจะได้มากกว่านี้นะครับผมอ่ะแต่ผมแนะนำให้เล่นผ่านเว็บไซต์ของเรานะครับผมอ่ะเว็บ ที เอส เก้าหนึ่ง หนึ่ง ครับ เพราะว่าเราสามารถมั่นใจในการถอนนะครับ ว่าคุณจะถอนได้เท่าไหร่ก็ได้และถอนได้จริงนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมาโกงครับผมอ่ะสามารถเชื่อมั่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอ่ะโลแตกไปพันแปดครับโลแตกไปพันแปดนะครับอ่ะจังหวะนี้ผมขอพักเลยนะครับ จังหวะนี้ผมขอพักเลยนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ และถ้าใครสนใจเข้าร่วมกลุ่มครับ สามารถทักไลน์ผมได้แปะไว้ข้างล่างนี้มาได้เลยครับอ่ะสวัสดีก็สวัสดีครับ